อ้าว
เมื่อกี้บอลได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยินครับนะพลอย
ใช่เสียงผีหรือเปล่าคะ
มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับบอลไม่เคยเจอผีอ่ะ
จะตกใจทำไมปูกระดูเมง
อาดำเกิงอ่ะรักภรรยาของเขามาก ตอนที่ภรรยาของอาเสียอาดำเกิงรับไม่ได้เลย กอดศพร้องไห้ทั้งวัน อาดำเกิงเก็บศพภรรยาไว้ตั้งสองปีไม่ยอมเผาเลยนะครับ อาเฝ้าศพไว้ตลอดอ่ะจนญาติต้องแอบย่องเอาศพไปเผา แล้วพออารู้เข้านะอาก็โกรธมากแทบจะฆ่าญาติคนนั้นให้ได้เลย
โอ้ ญาติคนนั้นเป็นใครอ่ะ
ก็บอลเนี่ยแหละครับ แต่ยังดีนะที่ตอนนั้นพ่อกับแม่บอลช่วยเกลี้ยกล่อมให้อาดำเกิงเข้าใจ บอลก็เลยรอดตายมาได้
โอ้ยน่ากลัว
ตอนที่เดินออกมารับเราอ่ะเห็นอีทถือมีดออกมาด้วยอ่ะ เขาไปทำอะไรมาก็ไม่รู้
จะว่าไปนะลูกน้องของดำเกิงเนี่ย เขาก็บอกว่าดำเกิงเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงและถ้าเกิดวันไหนอารมณ์ขึ้นขึ้นมาพวกเราคงจะ
โอ๊ย ไม่เอาอ่ะเราไปนอนที่อื่นกันเถอะ
ทนเอาหน่อยนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อก็มารับแล้วพวกเราจะได้ไปทะเลกัน
โอ้ยจะนอนไปได้ยังไงอะหน้าตาว่าน่ากลัวแล้วอะยังทำท่าน่ากลัวยิ่งกว่าอีกอะ
แต่จริงๆแล้วอาดำเกิงก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะครับ
แล้วไอ้เรื่องฆ่าแมวเราเอามาให้เรากินล่ะ
บอลไม่เคยกินครับ
เฮ้ย
ผู้บ่าวกินแมว
แต่ตอนนั้นน่ะ บอลไม่แน่ใจว่าเป็นแมวจริงๆหรือเป็นเนื้อของป้าแมวคนใช้ที่โดนไล่ออกไป
น่ากลัวใจเลยอะ
พวงว่าถ้าอยู่ดีๆเขาเปิดประตูพรวดเข้ามาได้ยินพวกเรานั่งนินทากันแบบนี้มีหวังตายเรียบแน่ๆเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวบอลไปดูต้นทางให้ครับ
ดีดี
ไดยังไม่อยากตายอ่ะไดยังไม่อยากตายเราหนีไปกันเถอะ
แต่ถ้าเราหนีไปแล้วเขาตามกลับมาได้มีหวังตายหมดแน่ๆเลยค่ะ
เอางี้ไหมพอเขาเปิดประตูเข้ามาเราแกล้งทำนอนกัน
จะบ้าเหรอทำยังก็หนีหมี
มาหลับกันอยู่นี่เอง
ผมไม่เอาเยอะนะครับ
แล้วเอาแค่ไหนครับ
เอานิดเดียวครับ
นิดแค่ไหนครับ
โอ้ย เดี๋ยวผมตักเองก็ได้ครับ
เฮ้ยทำอะไรอยู่นะพลอย ไม่รับสายสักที
พ่อ พี่ดาวหายไปไหนอ่ะไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
จริงๆอะหายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
จริงด้วยเมื่อคืนพวกเราก็มัวแต่กลัวกันจนลืมยายดาวไปเลย
หรือว่าพี่ดาว ไปนอนกับพี่บอลทั้งคืนจริงๆ
แต่เมื่อคืนบอลก็บอกว่าไม่เจอดาวนะ
เออ แล้วพี่บอลหายไปไหนอ่ะไม่เห็นลงมากินข้าวเช้าเลย
ทานข้าวก่อนไหมครับ เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นซะหมด
แล้วพี่บอลล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงบอลหรอกครับ บอลเขาคงไปเดินเล่นอยู่สวนหลังบ้านนะครับเพราะว่าเขามาที่นี่ทีไรเนี่ยเขาก็ชอบไปเดินเล่นในสวนทุกครั้งครับ
สงสัยพี่บอลอาจจะไปเดินเล่นกับน้องแดก็ได้มั้งคะ
เดินเล่นบ้าอะไรตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
งั้น เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
อูดเอ็ด
ครับ
ของหวานมีอะไรบ้าง
มีน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บครับ
แล้วทับทิมกรอบที่ฉันให้เตรียมล่ะ
อ๋อ ผมลองไปบีบดูมันไม่กรอบ ก็เลยเททิ้งไปแล้วครับ
อีกโง่ทับทิมกรอบนะ ถ้าไม่กรอบอ่ะเอาไปทอดมันจะได้กรอบ
ทอดเหรอ เออ ยังเหลืออยู่ส่วนหนึ่งครับถ้างั้นเดี๋ยวผมรีบไปทอด แล้วเดี๋ยวจะรีบมาเสิร์ฟครับ
ทอดด้วยน้ำมันหมูนะ
ครับ
ไป
โง่เบอร์นี้ก็มีด้วยเนาะ โอ้ย ฝืดคอกินอะไรไม่ลง
ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวกินของหวานต่อนะครับ
หายไปไหนอ่ะ
ได้ยินชัดแล้วค่ะคือวังออกใหญ่โตขนาดนี้ คนงานที่นี่มีกี่คนคะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ มันมีอีกห้าคนครับ แต่ว่า มันลาออกไปแล้ว
ทำไมถึงลาออกคะ
เพราะมันทำผิดกฎที่นี่ครับ แล้วผมเชื่อเหลือเกินว่า จะไม่มีใคร ได้เห็นหน้าพวกมันอีก
เออ ทำไมไม่ได้เห็นหน้าล่ะคะ
พวกผมเอามีดกรีดหน้ามันไง แล้วผมก็ปักมันทั้งเป็น เป็นมุกอะครับมุกตลกไหมฮะ เป็นมุกเป็นมุก จริงๆแล้วเนี่ย อาชีพอดิเรกของผมเนี่ยผมชอบเขียนนิยายสยองขวัญ ก็เกือบจะได้ตีพิมพ์หลายครั้งนะครับแต่ว่า ติดตรงที่ว่าบกอ่านทุกครั้งกลัวจนขี้เยี่ยวแตกตายไปหลายคนแล้วฮะ <laughs>